ตัวนี้ก็สามารถรองรับระบบกล้องรอบคันเดิมของโรงงานได้เลยนะครับ เส้นวงเลี้ยวของพวงมาลัยก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้ง โหมดของดูด้านหน้าแล้วก็โหมดเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะสามารถ ปรับเปลี่ยนมุมมองได้ปกตินะครับ สวัสดีครับ เรามาดูในรถ Pajero Sport ครับ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้ตัว โฟร์ Win นะครับ จอเดิมของลูกค้าเนี่ยมีปัญหากับตัว Memory ของระบบนำทาง Navi บนจอก็เลยเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ของ ซิม สี่จี นะครับ เป็นเน็ตของ True นะครับ จะใส่ซิมก็ได้นะครับ พอใส่ซิมได้เนี่ย ตัวเขาก็จะสามารถทำตัวเป็น hotspot ได้นะครับ ก็คือ แชร์เน็ตให้กับทาง ผู้โดยสารบนรถได้นะครับ hotspot Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ก็เป็น Android สิบ นะครับ ความละเอียดจอเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ซี พี ยู ก็เป็น Octa Core นะครับ หนึ่งจุดแปดสี่ กิกนะครับ รอม หกสิบสี่ ครับ มาดูประสิทธิภาพนะครับ เปิด YouTube นะครับ ไม่ต้องใช้เน็ตครับ สามารถเปิด YouTube ฟังเพลงได้เลยนะครับ หรือว่าลงแอปต่างๆนะครับ Netflix นะครับ ดูทีวีได้หมดนะครับ แบ่งครึ่งจอนะครับ ไปดูแบ่งครึ่งจอเนี่ย เปิดคู่กับ Google Map เนี่ย หายห่วงเลยนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ นะครับ กดไม่ถูกนะครับ Alex Auto Shop Alex Auto Shop นะครับ ต้องหันหน้าไปทางจอนิดนึงนะครับ ก็สามารถเลือกปลายทางได้นะครับ ในกรณีที่มีอยู่บนแผนที่นะครับ บน Google Map นะครับ นำทางได้เลยนะครับ นะครับ
Head southwest, then.
เดี๋ยวลองดูจุดหมายอื่นนะครับ ไปเที่ยวชุมพร นะครับ ชุมพร ก็กดเลือกเส้นทางได้เลยครับ ก็ YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะ ค้นหาด้วยเสียงได้เช่นกันนะครับ ไปเที่ยวชุมพร นะครับ แล้วก็ชมรีวิวแล้วก็
ชุมพร จังหวัดที่เปรียบเหมือนประตูสู่ภาคใต้ที่มีที่เที่ยวมากมาย
แบ่งเป็น Google Map นำทางไปหาชุมพรได้เลยนะครับ
ใครที่กำลังมองหาที่พักในชุมพร
ถ้าเบื่อก็กดปิดอย่างนี้นะครับ
ทั้งในเมือง ริมทะเล ที่พักน่ารักราคาประหยัด
นอกจากนี้นะ
ไปจนถึงที่พักบรรยากาศหรูหราสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
สามารถปิดแสงหน้าจอได้นะครับ
วันนี้ชิวไปไหนนำมารวบรวมให้เพื่อนๆได้เลือกไปพักกันค่ะ
อ่านะครับ หรือนะครับ
กับเจ็ดที่พักชุมพร
จะลดแสงสว่างลงก็ได้เช่นกันนะครับ
ลองมานอนแล้วจะหลงรัก จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันเลย
จะได้ไม่แยงสายตาคนขับนะครับ
Head southwest, then turn left.
อันนี้ใช้มือซ้ายนะครับไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ
กลางเมืองชุมพรกับเลโทรบอสโท
แต่ว่าจะเปิดเป็นโหมดแสงสบายตา ก็ได้นะครับ
Your route may be affected by Bangkok explosion.
สนใจติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ